เวลาเดิน อย่าไปเสียบนายเอนะ นายเอเข่าไม่ค่อยดีให้แกวิ่งสะดวกหน่อย เฮ้ย ไอ้แม็กก็มั่วตัวจังอ่ะ มึงอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ย
โอ้ยยิงไม่คมเลยวะ นั่งนานเลยอ่ะ
ขึ้นหน้าเลย
เล่นดูดู
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย
เอาไว้เอาไว้เตะขาเตะขา เฮ้ยไว้เตะขาไอ้เหี้ย
มันมัน สติสตังค์มันไม่ค่อยดีไม่ว่า มันใช่มันเตะมันเตะจริงนะ มันโรคสมาธิสั้นด้วย
ไอ้เหี้ยนี่
เออ
ยิ่ง
เออ
ยิ่งโดนยิ่งคึกไอ้เหี้ย
เออ
มันบ้า
มันบอกดีใจที่แม่ตายจะได้มอไซค์
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย เหี้ยจริงเลยขาลาก
เออ เออ
มึงให้ผิดคนแล้ว ไม่ได้อีก โอ้โดนวิ่งไอ้เหี้ยมันวิ่งดิ
อย่าไปว่ามันมันเป็นคนอย่างนี้ มันโรคอันนี้สมาธิสั้น
ไอ้เหี้ยหาว่ะ ตีเจ็บขาเหรอ
เมื่อกี้เตะเนี่ยเจ็บจะหายละ เจ็บตอนที่เตะไอ้ทีมกันไงที่ปะทะกันแล้ว เดินออกอ่ะ
แล้วมันปี๊บแป๊บไปเหรอ
เออ
มันมันพลิกแล้วมันแป๊บไง
เออ ตรงข้อต่อ พิวัฒน์น้าเอนะน้าเอนะ สอยสอยตรงขาได้แต่อย่าโดนตรงเข่านะเอ๋อะ
ดีๆนะครับดิ บังดิท็อปไอ้เหี้ย ไปแล้วปังปอนหลอกกันเลยแกไอ้เหี้ย
โอ้โห
แล้วปังปอนหลอกกันเลยแล้ว
เว้ยดีอาร์ด้วยดีอาร์
มันพูดฉลาด น้องมันดีนะมันเก่งตัวตัวตัวอ้วนแต่ไม่ล้มบ่อยนะเออไม่บ่อยนะเว้ยอ้วนแต่ไม่บ่อย
ดีอาร์ดีอาร์ ไอ้ยิงแล้วเก๊กด้วยว่ะ
สรุปแม่งทีมม่วงไม่ได้เล่นสองสองครั้งเลย นั่นเลยไม่ทัน บางบอลไอ้เหี้ยบางบอลนี่อีกแล้วแต่
ออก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 
เร็วเลี้ยงอีกแล้วไอ้เนี่ย เฮ้ยบางบอลแกล้งพี่เบย์เหรอ
ได้อยู่ได้อยู่ไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆ เออ
เอาโดนเลยไอ้เหี้ยโดนว่าไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่ใช่ตะกร้อแม่งโดดโบงเลยเอ้ย เอาด้วยเว้ยเอาด้วยเอ้ย เข่าแกไม่ค่อยดีอยู่จูเนียร์โอ้ไปแกล้งนะเอ๋
ทีมขาวแพ้
เข้าดิเว้ย เข้าดิเว้ย
เออไม่ได้เต็มเลยเฮีย
ไอ้ม่วงมันเล่นสิบเอ็ดคนบอกว่ามันแน่เนี่ย
เออไอ้เฮียทำไมดูเหมือนคนมันเยอะๆวะไอ้สัตว์
โอ้
เฮียสะดุดบอลเข้า
บอลโดนนักแข้งอ่ะแล้วโดนดำหน้า เอาให้ถูกตัวด้วยไอ้สัตว์
เอาให้ถูกตัวด้วยไอ้เฮียเนี่ย ให้ถูกตัวด้วยไอ้เฮีย
โอ้โหให้ถูกตัวด้วย
ให้ตัวไหนไม่ให้ให้ตัวนี้
เย้ไอ้เบียกออกดิออกดิออกออกไอ้ต๊อบลง
ออกเลยออกไอ้ไอ้ลง ออกออกนี่
ออกดิ
เฮียให้ถูกตัวด้วยไอ้สัตว์
เอาไม่ยอมออก
เออดูเออ
มึงยืนดูทำไมได้แม็ก
มันงงอะไรไอ้เหี้ย
เอ้ย
เอา ไปอีกแล้วบางบอลไม่อย่างไวไอ้สัตว์ เรียบร้อยโอ้โห
เอาหน่อยเฮ้ย ไปพอพอพอ
ลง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 